เมื่อ เราได้ สวดมนต์บูชา พระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เรา ใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียน หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน โดยพิจารณาไปถึงความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น แม้แต่ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกัน ก็จะต้องไปสู่จุดสลาย เหมือนบรรพบุรุษของเรา เรามีชีวิตอยู่ เพื่อ การทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญ สร้างบารมี ก็ต้องใช้วันเวลาที่มีจำกัดนี้เนี่ย ให้ถูกวัตถุประสงค์ของการ มาเกิดเป็นมนุษย์กันนะจ๊ะ แล้วเราก็รวมใจของเราเนี่ยกลับไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมา2 เส้น เส้นใดเส้นหนึ่งขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลัง เส้นใดเส้นหนึ่งให้ขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ไอ้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดที่ขึ้นมา2 นิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับ แล้วก็ที่ตื่น อีกทั้งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายทุกพระองค์ ท่านเริ่มหยุดใจ ของท่านอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เมื่อท่านปล่อยวาง จากสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์ไม่ช่วยดับทุกข์ได้ แถมเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ด้วย ก็ปลดปล่อยวาง ใจของท่านก็จะกลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงเนี้ย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากหยุดกับนิ่ง ไม่ได้คิด ไม่ได้ พิจารณาอะไร หรือใคร่ครวญอะไร เพราะปล่อยวางหมดแล้ว ใจนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ ใจก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีธรรมดวงแรก ปรากฏลอยขึ้นมา เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นดวงกลมๆรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ เหมือนเพชรใสๆและยิ่งกว่านั้น ใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเป็นแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นตามกำลังบารมีของแต่ละท่าน ที่สร้างมาไม่เท่ากัน นี่คือธรรมดวงแรก คือความบริสุทธิ์เบื้องต้น ซึ่งเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมดวงแรก จะใส บริสุทธิ์ มาพร้อมกับความสุข ที่ ไม่เคยเจอมาก่อน มันเกิดขึ้นใจก็นิ่งแน่นอยู่อย่างนั้นแหละ กลางดวงใสๆท่านไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเป็นพระอรหันต์ กันทุกๆพระองค์ ตั้งแต่เบื้องต้นเลย หยุดนิ่งอยู่กลางดวงใสๆอย่างเดียว แล้วดวงนั้นก็ขยายออกไป แล้วก็จะได้เข้าถึง ดวงศีล กลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ เป็นดวงใสๆเหมือนกัน กลางดวงสมาธินั่นก็เข้าถึงดวงปัญญา กลางดวงปัญญาท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติท่านก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะซึ่งมีอยู่แล้ว ในตัวจะซ้อนกันอยู่ เข้ากลางดวงวิมุตติญาณทัศนะถูกส่วนก็ กายมนุษย์ละเอียดบังเกิดขึ้น เป็นกายภายใน ที่มีอยู่ดั้งเดิม จะเห็นได้เวลาที่นอนหลับและฝันไป เกิดขึ้นตรงกลาง กายนี่แหละที่ทำหน้าที่ไปเกิดมาเกิด เห็นได้ในเวลาที่ เราหลับและฝันไป ปกติจะอยู่ตรงเนี้ย ในอิริยาบถสมาธิ ท่านก็ดูไปเฉยๆ นิ่งไปเรื่อยๆ หยุดใจไปเรื่อยๆ ก็เข้าถึงกายในกายอีกในลำดับต่อไป ก็เข้าถึงกายทิพย์ หยาบ ในอิริยาบถเดียวกัน ที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ท่านก็หยุดนิ่งต่อไปในกลางกายทิพย์หยาบก็เข้าถึงกายทิพย์ละเอียด หยุดอยู่ในกลางกายทิพย์ละเอียด ก็ เข้าถึงกายรูปภพหยาบ หยุดอยู่ในกลางกายรูปภพหยาบ ท่านก็เข้าถึงกายรูปภพละเอียด หยุดอยู่ในกลางกายรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายอรูปภพหยาบ หยุดอยู่ในกลางกายอรูปภพหยาบก็เข้าถึงกายอรูปภพละเอียด แต่ละกายก็จะมีดวงหกดวงเชื่อม ส่งกันต่อๆกันมาถึงกายต่างๆดังกล่าวนี้ หยุดอยู่ในกลางกาย อรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู หยาบ หน้าตักย่อนก็5 วานิดหน่อย ซึ่งเป็น กายที่สวยงามมาก เกตโบโตมอริยบทสมาธิ ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการ ตั้งแต่จุดในกลางกายธรรมโคตภูหยาบก็เข้าถึงกายธรรมโคตภูละเอียด หยุดในกลางกายธรรมโคตภูละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หยาบ หน้าตัก5 วาสูง5 วาลักษณะเดียวกัน แต่ว่าใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น หยุดในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบ ก็เข้าถึงกายธรรมโสดาบันละเอียด หยุดในกลางกายธรรมโสดาบันละเอียดก็เข้าถึง กายธรรมพระสกทาคามีหยาบ หน้าตัก10 วาสูง10 วา หยุดในกลางกายธรรมพระสกทาคามีหยาบ ก็เข้าถึงกายธรรมพระสกทาคามี ละเอียด หยุดในกลางกายธรรมพระสกทาคามีละเอียดก็เข้าถึงกายธรรม พระอนาคามีหยาบ ลักษณะเดียวกันแต่ว่าใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น หน้าตัก15 วาสูง15 วา จุดในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามีละเอียด หยุดในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียดก็เข้าถึง กายธรรมพระ อรหัตหยาบ ลักษณะเหมือนกันแต่ว่าใสบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นหน้าตัก20 วา สูง20 วา หยุดอยู่ในกลางกายธรรม พระอรหัตหยาบก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหัตละเอียด ซึ่งเป็นกายสุดท้าย ทุกกายก็จะเชื่อมด้วย ดวงธรรม ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ6 ดวงเช่นเดียวกันแต่ใส บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ทั้งหมดนี้ มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก เป็นกายในกายที่ซ้อนๆกันอยู่ เป็นชีวิตที่ ยกระดับบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปตามลำดับ กายอรหัตผลหน้าตัก20 วาสูง20 วานั่นแหละ เป็นเป้าหมายของทุกๆชีวิต ซึ่งถ้าเข้าถึงตรงนั้นได้แล้วก็ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย ไปสู่อายตนะนิพพาน มรรคผลนิพพานนี้อยู่ในตัวของเรานี่แหละ แต่เริ่มต้นหยุดใจ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ เมื่อเราทราบว่ามรรคผลนิพพานอยู่ภายในตัวของเราอย่างนี้ และเราปรารถนาที่จะพ้นทุกข์ สลัดตนพ้นจากทุกข์ อยากจะเข้าถึงความสุขที่เป็นอมตะ ไม่มีทุกข์เจือปนเลย และเป็นความสุขที่มั่นคง เป็นตัวของตัวเองสุขอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองแล้วเราก็ จะต้องหันกลับเข้ามาสู่ภายในแล้ว ฝึกหยุดใจให้หยุดนิ่งเหมือนพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายนี่แหละ ท่านทำอย่างไรเราก็ทำอย่างนั้น เมื่อท่านเป็นอย่างไรเราก็จะได้เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ตลอดชีวิตพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนมนุษย์และเทวดาสรรพสัตว์ทั้งหลายในภพสามนี้ ก็เพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามแต่กำลังบารมีของท่าน ที่ไม่เท่ากัน หรืออย่างน้อยก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยที่ จะได้มีสายบุญ ได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างนี้จนท่านดับขันธปรินิพพาน พุทธศาสนา สืบทอดกันต่อๆกันมา โดยพระมหาเถรานุเถระ รุ่นต่อๆกันส่งกันต่อๆกัน เหมือนรถหลายๆผลัด ตกทอดมาถึงพวกเรา เราจึงเป็นผู้มีบุญมาก ที่จะได้ศึกษาคำสอนนั้นยิ่งใหญ่ และได้บรรลุธรรม ซึ่งเป็นความสมหวังในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ จะได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งจะทำให้เกิดความพึงพอใจอันสูงสุด เป็นอยู่ได้ด้วยตัวเองจนไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกเลย เรามีบุญมาก แต่ว่ามีบุญแล้ว มีโอกาสที่ดีแล้ว ก็ต้องใช้โอกาสที่ดีนี้ ได้ตั้งใจประกอบความเพียรให้กันกล้า อย่างถูกหลักวิชานั่นแหละ ก็จะสมหวังในชีวิตดังที่ ได้ตั้งใจกันไว้ ด้วยดี สิ่งอื่น ที่จะให้ความสุขถ้าก็หยุดนิ่งนั้น ไม่มี สิ่งอื่นที่จะให้ความพึงพอใจอันสูงสุด แก่เรานั้น ที่อยู่ภายนอก ไม่มี มีอยู่ภายในและต้องหยุดนิ่งอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้ อย่างนี้เท่านั้น ผิดจากนี้ไปไม่ใช่ เมื่อเราทราบอย่างนี้ดีแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็ให้ลูกทุกๆคนได้ตั้งใจ เจริญสมาธิภาวนา โดยการนำใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7โดยการตรึกนึกถึงดวงใส ใจ หยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ คือนึกถึงดวงแก้วใสๆสักดวงหนึ่ง หรือเพชรสักเม็ดหนึ่ง ที่เจรไน อย่างดีกลมรอบตัว ใส บริสุทธิ์ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ ใส บริสุทธิ์ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7กลางท้องของเรา ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้ใจของเรา ค่อยๆนึก เบาๆสบายๆ คล้ายกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ที่ กลางดวงใสๆ อย่างสบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆ โดยเสียงของคำภาวนา ดังก้องออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง เราต้อง ไม่ลืม ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างสบายๆทุกครั้งที่เราตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆก็จะต้องไปลืมบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง จะภาวนากี่ครั้งก็ได้จนกว่าใจของเรา ไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากจะหยุดใจ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆที่กลางดวงใสๆในกลางท้องของเรานะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อใด ใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับ มาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เราก็ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆ พอถูกส่วนแล้วก็นึกค่อยๆขยาย ดวงใสๆให้ ใหญ่ขึ้นเท่าที่ เราจะนึกได้นะจ๊ะ เพราะใจเรายังหยุดไม่สนิท เราก็ ทำเท่าที่เราทำได้ไปก่อน ส่วนใครที่เข้าถึงดวงธรรมแล้ว เห็นดวงธรรมชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย ทั้งหลับตาลืมตานะ ชัดยิ่งกว่าลืมตาเห็นใสยิ่งกว่าเพชร สว่างยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน อย่างนี้ก็ง่าย เราก็ ตรึกเข้าไปในกลาง ดวงธรรมใสๆหยุดอยู่ในกลางดวงนั้น อย่างสบายๆถ้าใครเข้าถึงกาย มนุษย์ละเอียด กายทิพย์ กายรูปพรหมหรือกายอารูปพรหม ก็ใจหยุดนิ่ง อยู่ในกลางกายเหล่านั้นนะจ๊ะ อย่างสบายๆถูกส่วนเราก็จะเห็นชัดทีเดียว ชัด เหมือนลืมตาเห็นอย่างนี้แหละ หรือยิ่งกว่านั้น แล้วก็จะไปเป็นสิ่งนั้นไปเป็นกายนั้น เห็นกายนั้นชัดก็จะเป็นกายนั้น เหมือนมีชีวิตจิตใจ เป็นกายนั้น แล้วก็ใจอยู่ตรงกลาง ฐานที่เจ็ดของแต่ละกายที่เราก็ถึง นึกนิดเดียวก็จะขยายใหญ่ไปเลย ใจเราก็หยุด ในหยุดนิ่งในนิ่งอย่างสบายสบาย ใครเข้าถึงกายธรรม โคตภู หรือกายธรรมในกายธรรม ที่เราเข้าถึงนั่นน่ะ ก็หยุดในทำนองเดียวกันที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้หยุดนิ่ง นึกนิดเดียวก็จะสำเร็จด้วยใจ ที่หยุดนิ่งอย่างดีแล้วเนี่ย กายธรรมก็จะขยายออกไป แล้วเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกัน กับกายนั้น เป็นหนึ่งเดียวกันเลย เป็นกายธรรมนั้น ที่ใส เกินใส เกินความใสใดๆในโลก จะสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแล้วยิ่งกว่านั้น จะชัด ในชัด ใสในใสสว่างในสว่าง พอเราเป็นกายธรรมข้างในแล้วเนี่ย เรานึกนิดเดียวก็ขยาย เป็นไปตามความปรารถนาของเรา กายภายในหรือดวงธรรมภายใน จะขยายได้ให้ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้ จะแตกต่างจากกายมนุษย์หยาบภายนอก ที่เราจะนึกให้ขยายให้ใหญ่ เท่าที่ใจเราปรารถนาเนี่ยไม่ได้ แต่ข้างในขยายได้ เราจะพบว่ากายใหญ่ๆจะอยู่ ในกลางกายเล็กๆของใหญ่จะอยู่ในของเล็ก ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์ อยู่ได้อย่างนี้เพราะว่าละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่า ก็จะซ้อนอยู่ในนั้น เหมือน ต้นโพใหญ่ๆกิ่งก้านใบดอกผลต้นโพ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ก็อยู่ใน เม็ด โพเล็กๆอยู่ในนั้น เม็ดโพนั้นเหมือนเป็นกระเป๋าอะ บรรจุภัณฑ์ที่ ให้ต้นโพใหญ่ๆ อยู่ในนั้น กายภายในเนี่ยก็เหมือนกันนะ มันอยู่ในนั้น อยู่ใน สิ่งที่เล็กๆยิ่งเล็ก สิ่งที่อยู่ภายใน ยิ่งใหญ่ยิ่งละเอียด มันตรงกันข้ามกับ สิ่งที่เราเคยเห็นด้วยตามนุษย์ มันมหัศจรรย์ทีเดียวแหละ การเห็นอย่างนี้ก็เรียกว่าเห็นได้ มหัศจรรย์ และเห็นได้แจ่มแจ้ง เพราะเห็นได้ทุกทิศทุกทาง แตกต่างจากการเห็นด้วยตามนุษย์ ตามนุษย์เราจะเห็นอะไรให้ครบ เราต้องกวาดสายตา ไปรอบทิศ แล้วค่อยปฏิปต่อภาพเหล่านั้น มารวมกัน แต่ข้างในนี่มันมหัศจรรย์ มันอยู่ที่เดียว ตรงกลางตรงนั้นน่ะจุดเล็กๆใสๆ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันกับจุดนั้น มันก็จะขยายเป็นกาย แล้วก็จะเห็นได้ รอบทิศเลยทุกทิศทุกทางการเห็นได้ มหัศจรรย์วิเศษแจ้งต่างนี้ ภาษาบาลีก็ใช้คำว่าวิปัสสนา วิแปลวิเศษแจ้งต่างปัสสนาว่าการเห็น เห็นได้มหัศจรรย์แจ่มแจ้ง แตกต่างจากการเห็นทั่วไป แต่ในเรื่องนี้เราเอาคำนี้วิปัสสนาไปใช้ ปนเปสับสน จน ปฏิบัติไม่ถูกเราไม่รู้จะทำอย่างไร ความจริงแล้วเนี่ยก็หมายถึงแค่ เมื่อใจหยุด นิ่งสนิท ติดตรงกลางตรงนั้น ความสว่างเกิดขึ้น ความเห็นก็ตามมา เห็นสิ่งใดก็ไปเป็นสิ่งนั้น พอไปเป็นสิ่งนั้นได้การเห็นภายในก็ จะไปได้ทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน โดยไม่ต้องกวาดสายตา เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นสิ่งใด แล้วเรารู้สิ่งนั้น ก็เรียกว่าเห็นด้วยปัญญา ปัญญาคือความรอบรู้ ปัญญายปัสสติ เห็นด้วยปัญญา ซึ่งมันเป็นภาพ เห็นเป็นภาพ ที่มันแจ่มแจ้งเหมือนเราลืมตาเห็นภาพภายนอก และความรู้แจ้งก็เกิดขึ้น เอาเวลาที่เหลืออยู่นี้เราก็หยุดใจนิ่งไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ บางเบาๆ ตามที่ได้ แนะนำมา